สเปนครับ ครึ่งแรกมีโอกาสยิงตั้ง7ครั้งนะครับโอ้โหแต่สุดท้ายแล้วครับยิงไม่ได้อิตาลีเนี่ยยิงนับครั้งได้ครับเนี่ยครับ เปิดบอลจากกราบซ้ายไม่ดีครับดอนนารุม่าออกบอลเร็วแล้วอิตาลีสวนกันมาแค่2คนเท่านั้นเองครับแล้วเคียซ่าดูครับ อ่านเกมดีมากครับวิ่งอยู่ทางกราบขวาตัดเข้าไปตรงกลางครับแล้วก็ไปรับบอลทางกราบซ้ายแล้วยิงด้วยเท้าขวาลูกนี้เสียบหน้าต่างเสา2เข้าไปเลยครับ นี่ครับโอ้โหซิมอนนี่ได้แต่มองครับ ยิงฝ่าบล็อกเลยครับทั้งอัสปิเกต้ากับเอเมริกลาพ็อกครับ เรียบร้อยครับสเปน เนี่ยครับ โอ้โห โรเบโตมันชินี่ว่าไงครับเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนใครออกครับแต่เคียซ่ายิงใส่ก่อนแล้วครับ ทีเด็ดทีขาดไว้ใจได้นะครับ ไม่เสียของถ้าขึ้นมาจะชะนะครับที่นภดลบอกนะครับ โอ้โห นี่ครับกล้องจับไปที่โอโม่บอกว่าผิดหวังเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าที่ขยับจะเปลี่ยนตัวเนี่ยครับแล้วก็เบราดี้ลงมาแล้วครับเดี๋ยวดูว่าลงแทนใครครับ แทนเคียซ่าเลยหรือเปล่าครับ โมราต้าก็ลงครับแม่รอไม่ได้ครับเอริเก้ ก็น่าจะแทนเคียซ่านะครับตามตำแหน่ง นาทีที่60พอดีครับโอ้โห อิตาลี ขึ้นนำไปแล้วครับ ผมเขียนให้เลยก็ได้ครับเนี่ย เคียซ่าครับ มันเขียนแบบนี้นะ 1-0ครับ แม่นาสวัสดีครับ ตอนนี้กลายเป็นว่าอิตาลีจะล่อให้สเปนบุกแล้วครับไอ้ที่ผมบอกว่าสเปนจะโดนบทในช่วงท้ายนี่พอมาโดนนำแบบนี้นี่ ไม่รู้อิตาลีจะมามุกไหนครับ ยี่ห้อเหนียวแน่นมันยี่ห้ออิตาลีอยู่แล้วครับตั้งแต่สมัยไหนแล้วครับหมาเปิดจังหวะนี้เข้าในโอ้โหคีเอเลนี่มง แม่ผิดเหลี่ยมเลยเข้าประตูตัวเองเอาได้นะครับเนี่ย นี่ครับตอนนี้อิตาลีเริ่มให้กำลังใจกันแล้วครับ โกเก้ครับมาที่ลูกคอร์เนอร์ครับกับโอยิซาบาลครับ เป็นโอยาซาบาลเปิดเข้าไปครับอิตาลีโมงเช็ดออกมา สเปนต้องคืนไปตั้งกันที่อูนายซิมอนเลยครับผู้รักษาประตู ออกมาหน้าเขตไกลเลยครับ เปตรีครับเปตรีขยับหนีครับจ่ายเข้าในโอโมยังดักเอาไว้ได้ครับเคียรินี่ ความช้านะมีแน่ครับแต่ความเก๋ามีเพียบครับทั้งเคียรินี่แล้วก็โบนุชชี่ครับ เดี๋ยวดูว่าจะมียุบหรือเปล่าครับ ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับสเปนแม่ มีโอกาสมากมายแต่กองหน้าไม่คมก็โดนลงโทษแบบนี้ครับ เปตรีครับ อาสปิเกต้าคืนเปตรี ตั้งที่เอมริกลาปอตครับ สเปนค่อยๆหนุนกันขึ้นมาครับลาปอตให้บุสเกต เอริกกาเซียครับ กาเซียขวามีรอครับอัสปิเกต้า ตั้งป้อมแล้วครับเปิดมาลูกนี้ยังดักเอาไว้ได้ครับแล้วโอ้โหจอร์จิโยจับยาว โหม่งมาสเปนยังได้ครับยกเข้าเขตโทษลูกนี้โขกโอ้โห โอยาซาบาลครับสเปนหาโอกาสได้สุดยอดมากแล้วครับเดี๋ยวดูว่าใครเป็นคนตักเข้าไปครับ เป็นโกเก้ครับโอ้โหไม่ล้ำหน้าด้วยครับโอ้โหแล้วหม่งไม่โดนครับ โอ้โหจี๊ดเดียวครับ <coughs> นี่ถ้าสเปนในยุคที่คมๆอยู่อิตาลีโดนไปหลายดอกแล้วนะครับ